สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับเป็นวันเกิดพี่อินเตอร์นะครับ วันนี้เราก็จะมาเป่าเทียนวันเกิดให้พี่อินเตอร์กันแล้วก็พี่อินเตอร์นะฮะ11ขวบแล้วโตแล้ว
เย้
แล้ววันนี้เราก็จะมาลุ้นกันว่าเออพี่อินเตอร์จะได้ของขวัญอะไรมาก
ใช่ค่ะ พี่เตยนะคะเกิดวันที่ 16 มกรานะคะ แล้วก็พี่เตยจะบอกว่ามีคนเคยถามพี่เตยว่าทำไมพี่เตยถึงเป็นคนตลก พี่เตยก็จะตอบไปว่าเพราะพี่เตยเนี่ยเกิดปีพศ2ฮ่าฮ่านะคะ เป็นคนตลกค่ะ แล้วเดี๋ยวไปเป่าเทียนกันเลยค่ะ
อ่าสา
ได้ได้ได้
ธุ
เย้เอ็ดขวบแล้วนะครับ เย้อ่ะต่อไปเป็นอะไรต่อไปจะเป็นการมอบของขวัญอ่ะมาม่าหอมแก้ม
อืม
ของขวัญวันเกิดนะคะ คนที่
เอาอวยพรพี่หน่อยซิตี้
ขอให้แข็งแรงอยู่กับน้องที่บ้านนานแค่นี้แหละ
อื
อืมต้องเขินนะ
ม
อืออืออือต่อต่อต่อ
อืม โอเคขอบคุณของย่ายาย
อ่ะมาม่าจะจะอวยพรอะไรลูกไหม
ขอให้เตอเป็นเด็กดีทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จ เป็นที่รักของทุกคน สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ จะได้มีแรงสู้งานทำงานเยอะๆที่รักที่ชอบที่รักเยอะๆ
โอ้วันเกิดพี่ พาจะ
อ
โอเค
ด้วย
ืมอ่า
เย้อ่ะไป
ขอบคุณยายย่า
อ่ะมา
ขอบคุณนะ
กง
เดี๋ยวเราไปแกะของขวัญ
คะ เดี๋ยวเราไปดูของขวัญกันกันนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นของขวัญจากอาโอแล้วก็โกสีนะคะ มาดูกันว่าเป็นอะไรน้องทามด้วยแทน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 
อ้าวอ้าว
ห่อหมกหนึ่งอัน ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
กระเป๋า
เปล่าโอ
เฮ้ยมีเงินเปล่า มีเงินเปล่า
้
มีเงินเปล่า
เออมีเงินหรือเปล่า
ดูดิมีสักสองหมื่นไหม
อ่างเปล่า
เออแป๊บนะโอ้ย
ได้แล้ว
กระเป๋าหนึ่งใบครับ
มีป้ายราคา
กระเป๋าพร้อม พร้อมบัตร บัตรเครดิต
โอ้ยต้องกด
โอ้
ฟันดูฟันดูขอบคุณค่ะ
ขวัญกระเป๋าขวัญกระเป๋าโอ้ขอบคุณค่ะ
สีสันสวยงาม
นี่อ่ะขอบคุณ
น่ารักมาก ขอบคุณนะคะ
พี่สีด้วยนะครับ โอ้ยถูกใจ ถูกใจ่ไหมคะ
นี น่ารักมากเลย
นี่น่ารักขอบคุณครับ
ปีหน้าโกสีจะซื้อสีอะไรให้อีกเพราะปีที่แล้วสีแดงนี่สีชมพู
นี่โอเคอ่ะไปต่อไปใครเอ
อ่ะ คน่ต่อไป
ย
ปีหน้าสีอะไร
ของย่านะคะ ของย่ากับกงอันนี้กงให้มาด้วยนะคะ
ของย่าพา นี่
อันนี้ของกงอันนี้ของย่าค่ะ เรามาดูของย่ากันก่อน
อ่า อ่าของย่านะคะ
แทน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 แท
อ่าเดินเดินเดิน
น
โอ้ยโอ้ยน่ารักอีกแล้ว
โอ้ ยกระเป๋ากระเป๋าน่ารักมากเลย
มีอังเปาอีกแล้ว
อ้าว
ย่าก็ให้อ่างเปาตรุษจีนแล้ว
อ่ะพอ
เออ
เอาไปมีถุงผ้า
โอ้ เงินสดห้าหมื่นบาทเออ
ปลานับศูนย์ไม่ถ้วน
โอเค
ห้าพันบาทค่ะ
โอ้
ย่า
โอ้ย่าย่ามีท็อปย่ามีท็อป
พี่เปิดเองนะนี่
โอ้ยโห อะไรเนี่ย อะไรอีกแล้ว ย่าให้กี่ล้านนี่
โอ้โห
กี่ใบสี่ใบยี่สิบสี่ล้านบาท ไหนขอดูเลขหน่อยขอดูเลขหน่อย โอ้โห
เบอร์เบอร์เลขไว้ด้วยนะ เบอร์เลขไว้
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเลขเคลื่อน
เดี๋ยวเลขเคลื่อนเดี๋ยวเลขเคลื่อน
อันนี้นะคะเป็นของย่าแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูเงินเราไม่ดูกระเป๋าย่าเลย
อ่ามีไหมมีขวัญถุงไหม
ไม่มีไม่มีก็อันนี้ไงลูก
มีขวัญไหม
น่ารักมาก
อ๋อ โอเค
ได้ในซองมาแล้ว
มีแต่กระดาษค่ะ
ซองมาแล้วนะคะน่าร
มีซองมีซองอ่าโอ
โอ้ยอั
ัก
เค
งเปาเปิดยัง
นี่อ่ะแล้วมาดูของกงกันบ้างนะคะ
เปิดแล้วลูก
นี่มาดูกันว่ากง
ขอซองหนึ่งนะไม่สอง
เอาคนละซองเลยเหรอ ของกงซองของย่าซองเหรอโอ้โห
ใช่ หนึ่งย่าสอง นี่สอง
เงินสด
สามสี่ห้า
เฮ้ย
หกเจ็ดแปด
เฮ้ย
แปดเก้าสิบโอ้โอเคอีกหนึ่งหมื่นบาท
เก้าสิบ ห้าพัน
ครับ
เฮ้ยได้หนึ่งหมื่นนี่
อ่ะโอเคครับ คนต่อไป
กงให้อีกพันหนึ่งนะคะเป็นตีมอันต่อมานะคะก็คือ
อ๋อให้เพิ่มให้เพิ่ม อ่า
นี่ของโกอค่ะโกอซื้อสร้อยคอแพนโดร่าให้
ของปอครับนี่ อืม
นี่ มาดูกันนะคะ
อะไร
วันละล่า
นี่แพนโดร่า
อะไรครับสร้อยเหรอะคะสร้อยข้อมือหรือสร้อยคอ
ใช่ค่ะเป็นสร้อยคอค่ะ เป็นรูป แต่ว่าเป็นรูปหอยแล้วก็มีไข่มุกข้างใน
หอยมุกหอยมุกด้านใน
หอยมุกข้างในนะคะน่ารัก
ไข่มุกสิ
แงะไปไปขาย
มาก
เอาเป็นสร้อยคอใช่ไหมคะ
ได้ไหมคะ
เออใช่
แงะไข่มุกตรงนั้นไปขายได้ไหม
โอเคเอาขอบคุณกอด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
โอ้โห
อ๋อแล้วเราขอบคุณเขาทำไม
ยายของยาย
อ่า นี่นะ
ต่อ
ขอบคุณเขา
คะเก็บไว้
ไป
เฉยเลย
ก่อน อ่ะ อันต่อมา
ของยาย
ของยาย อันนี้ของยายน้อยนะค
โอ
จิวตา
ะ
้ย
แจ๋วเขาเรียกว่าจิวตาแจ๋ว
จีระแจ๋วจีระแจ๋ว
อ่า มาบึสบึสแกะเข้าไปนะคะ แกะไป แกะไปก็
ลุ้นมากเลย ยายห่ออะไรมาแน่นหนาขนาดนี้
ว่าน่าจะเป็นแบบ
ยังกระทองคำแท่งหนักห้าบาท
เฮ้ยจริง
อาร์ตี้ตาลุกวาวนะคะทำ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 
ทำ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 โอ้
ทำทำทำโอ้
เงินเป็นก้อนเลย
โอ้
แบงค์พันประมาณ
ยายเนี่ย เดี๋ยวนี้ยายแบบว่าเจ้าเล่ห์มากนะคะยายบอกอุ้ยขอโทษนะอินเตอร์ปีนี้ไม่มีอะไรให้
ไปตัวเอง
นี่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 ทำไมนั่งงั้น่น่ะ
เลย นี
นั่งน่าเครียดเลย
ยายนี่เจ้าเล่ห์ขึ้นเยอะเลยยายบอกอุ้ยวันนี้ ปีนี้
ยายหน้าเป็นเงี้ย
ปีนี้ยายไม่มีอะไรให้เลยนะอินเตอร์ที่แท้ห่อมาแล้วเรียบร้อยเอามาดูกันหนึ่งอุ้ย
ห่อมาแล้ว
เฮ้ยนับดิดิ
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก
เฮ้ย
เจ็ดแปดเก้าและสิบ
หนึ่งแสนบาท
แกนี่นับศูนย์ไม่เก่งเลยไปเรียนใหม่เถอะขอร้องนะคะ
อ่ะขอบคุณยายก่อนขอบคุณยายอ่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โห
ทำอะไร
ย
อะไรอะไร
เอาอาหารกันไงอ่ะ
ขอบคุณทุกคนเลยอาร์ตี้อ่ะอาร์
เฮ้ยไม่ใช่
อ่ะโอเคอ่ะของมาม้าไปมา
ตี้ขอบคุณทุกคน
นู่นนู่นของพี่เนยโชว์ของพี่เนย
ม้าไป อ่ะของพี่เนย
นี่อันนี้นะคะของพี่เนยกับพี่บอมนะคะ
ก่อน
เป็นนี่เลยกระเป๋า
แวะเอามาให้ใช่ไหม
กระเป๋า กระเป๋ากระเป๋า
แวะเอามาให้เมื่อวา
แวะเอามาให้เมื่อวานนะคะ
น
น่ารักมากๆเลยนะ
อันนี้ของใคร
ถูกใจ
คะ
ถูกใจ โอเคค่ะขอบคุณพี่บอมพี่เนยด้วยนะครับ
ถูกใจน้องเติม
ในรับยาแบบนี้
อ่ะ
นะ
ต่อมานี้ของ
อันนี้เป็นของน้องอาพันเนต
น้องอาพเนตนะคะ แล้วก็มีครีมค่ะ แล้วก็ลุงสันด้วยนะคะ
อ่าสั่ง
นี่น้องน้องอาพเนตนะคะทำการ์ด Happy Birthday มาให้พี่เตอร์ด้วย
น่ารักมากไหนน้องเขียนเองใช่ไหม
นี่อู้ใช่น้องเขียนเองเลยน้องบอกว่า Happy Birthday พี่อินเตอร์นะคะ ขอให้พี่อินเตอร์มีความสุขสุขภาพแข็งแรง Smart and Happiness every day Hope you have a wonderful birthday that you want to get Yay นะคะ
อืม
ขอบคุณ
น้องบอกว่าขอให้มีความสุขมากๆนะคะ แบบว่าให้พี่อินเตอร์เนี่ยมีความสุขแล้วก็แบบว่ามีแบบได้จัดได้จัด เอ่อเรียกว่าอะไร วันเกิดตามที่ตัวเองใฝ่ฝันอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบขอบคุณมิคิม
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา
คุณสันนะครับแล้วก็น้องอภเนตด้วยนะคะ
เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่ามีครีมให้อะไรน้องเตอร์นะคะ เอ๊
เอ
ไม่ค่ะ
ะ
โอ้หนักด้วย
ชาชาดาดาม
มะพร้าวน้ำหอม
ทองคำแท่งทองคำแท่ง
อุ้ย
โอ้
อุ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ได้เร็ว
บอร์ด
ไม่ใช่
บอร์ดเกมค่ะทุกคนเอามาดึงกล่องข้างล่างให้หน่อยค่ะ
โอ้
ประโยชน์แน่นอนนี่
โอ้ ลุงสารก็ชอบซื้อแบบเกมที่แบบพัฒนาสมอง
ใช่
พัฒนา
อู้บอร์ดเกมนะคะ
สติปัญญาอะไรอย่างเงี้ยใช่
นาที่อ่านให้เหมียวระเบิดฉบับ
เออเป็นบอร์ดเกมจริงด้วยน่ารัก
โอ้
ดั้งเดิม
แล้วส่วนใหญ่เขาจะซื้อแบบ ไม่มีในไทยอ่ะเขาสั่งจากต่างประเทศมาอะไรเงี้ย
โอเค
โอ้ขอบคุณ
อ๋อแต่อันนี้เป็นภาษา
เย้
นะคะ
ไทยเนาะภาษาไทย
ขอบคุณค่ะ
ถูกใจมาก ขอบคุณ
ถูกใจมากหลาก
ใจ
ครับ
หลายมากขอบคุณ
มาก ๆเลย
อ่ะต่อไป
นะ
ค่ะครบหรือยังและนี่นะคะของขวัญอีกชิ้นหนึ่งก็คือนี่เลยค่ะสร้อยข้อมือนะคะ YSL นี่เลยนะคะ แม่แนนนะคะ แม่ชิริวเนาะซื้อให้นะคะ เป็นของขวัญวันเกิดค่ะ
แม่เพื่อนพี่โต
นี่น่ารักมาก ๆ เลยนะคะ
ว่าไง
อ่าขอบคุณแม่
ง่ายๆอะไร
ขอบคุณนะคะแแนนนะคะ
แนนด้วยนะค
นี่น่ารักมากๆนะเตยชอบมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะแม่แนนเย้มาดูของป้ามานะคะ ว่าป๊าป๊ามาให้อะไรเนาะแต่ก็พอจะเดาออกแหละกล่องอันนี้นะคะ
อันเล็กๆมันอยู่ข้างล่างนี่เลย
อืม
แต่ว่ายังไม่เห็นของข้างใน
อะไรอันนั้นเครื่องปรินเตอร์ไม่รู้เหรอ
จริง ๆ เป็นกระดานไว้บอร์ด
อ๋อไว้บอร์ด
กลางไว้บอร์ด
อ่าเอาไปนี่ไว้รองคอ
อ่าขอบคุณค่ะ
อ่าเป็นอะไรรู้ยัง
คอมพิวเตอร์เหรอ
โน้ตบุ๊กเออใช่คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเพราะว่าเริ่มเห็นเริ่มโตแล้วก็มีเรียนคอมพิวเตอร์แล้วก็มีแบบต้องทำโปรแกรมแบบพวก
อ๋อ
อ๋อ
Microsoft Word Microsoft Excel อะไรแบบนี้
โอ
ก็เลยให้ซื้อซื้ออัน
้
โอ้
นี้ให้
น่ารัก
เป็นชิ้นแรกเลย ของที่เป็นของเขา
ว้าว น่ารักมากขอบคุณ
ลง ลงโปรแกรมมาให้เรียบร้อย
เห็นแล้วอยากได้เลยอ่ะ
เดี๋ยวรอเวลารอเวลา
อ่าโอเค
เออ ได้มันพับได้มันพับได้เป็นอย่างนี้
โอ
เออโอ้
ก็คือใช้เหมือนแบบเป็น
touch screen
touch screen แล้วก็มีปากกาด้วยแต่อยู่ในกล่อง
โอเคถูกใจไหมครับถูกใจวัยรุ่นไหมครับ
ให้ใช้ ให้ใช้เกี่ยวกับการศึกษานะคะลูก
ใจวัยรุ่น
โอเค
ไม่ได้ใช้เล่นเกมนะคะ
เธอจะไม่
อ่ะขอบคุณอาม้าก่อนเร็ว ขอบคุณอาม้าก่อนเร็วขอบคุณอาม้าก่อนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแล้วป๊าป๊าด้วย
ขอบคุณทุกคนนะคะ
อ่า น้องอาร์ตี้ช่วยห้าพันได้ไหมลูก
เอาพูดทำไมอ่ะ
อย่าพับลูกเอาไว้มาลองหน้าจอ
แขนแตกเลย
เย้ขอบคุณนะคะสำหรับของขวัญของทุกคนเลยค่ะ เย้
เอ้ย
อาร์ตี้แล้วอาร์ตี้มีอะไรให้พี่หรือเปล่าเนี่ย
ดูที่บ้าน
เดี๋ยวที่บ้านอ่ะบอกบอกหน่อยบอกหน่อยว่าให้อะไร
เออไม่ต้องมา
โอ้บอกเลยเหรอ
บอกเลยบอกเลย
เดี๋ยวไปถ่ายที่บ้านก็ได้เดี๋ยวไปถ่าย
เพราะคุณคิดสดๆเลยนะ
อ่าได้
หมื่นหนึ่ง
โอ้
เจทับยายเหรอ เจทับยายกับย่าเหรอ
ให้เงินหมื่นหนึ่งเลยของ
วันนั้นเราทั้งวันเกิดอาร์ตี้พี่จะต้องให้น้องกันเท่าไหร่เนี่ย
ล้านหนึ่ง
โอ้โห
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เติมมีของขวัญที่เขาอยากได้
ได้
อ่าโอเคอ่ะไปงั้นวันนี้ก็
เดี๋ยวพี่เติมซื้อให้
มีแค่นี้ใช่ไหมครับ
อ่า
ใช่
อ่าโอเค
ก็วันเกิดปีนี้เป็นไงบ้าง
ขอบคุณ
ก็
ปีนี้ง่ายๆ เริ่มต้นจากเมื่อเช้าพาไปไหน
ง่ายๆก็เมื่อเช้าไปใส่บาตรนะคะ
แถวบ้าน
แถวบ้านใช่
ตีอะไรตื่นตี
อ่าไปทำบุญ
ตีห้าค่ะ
ตื่นตีห้าไป
ตีตีสี่ตีห้าเนาะ
ตีห้าไปใส่บาตรกัน
ใช่
สด
แต่เช้าเลยนะคะ วันนี้ก็มากินข้าวชมวิวนะ
ที่เราทานกัน โอเค อ่ะงั้นวันนี้บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนนะครับ เย้ ไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
น้องจะเกิดวันครูนะคะทุกคน
เย้ โอเค บ๊ายบาย
โอ้บ๊ายบายค่ะ
ของอาตี้ยังไม่บอกไว้เหรอ?